โอ้มามันได้ได้ยี่สิบเก้างวดแล้วครับ
อ๋อผมบ่ฮู้ข่าวเลยเด้นี่
ครับยี่สิบเก้างวด
เข้ามาตลอดบ่พ่อ
ครับล่างบนบ้างสามตัวบ้าง
โอ้แล้วงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับพ่อ
ครับ ครับนี่อยู่นี่เลยครับนี่
เอ้าให้พ่อชี้ให้เบิ่งนะ
นี่ครับ
โอ
นี่ต้นเน้นเขาตัวนี้ครับ
้ นะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปขอโชคกับศาลตาจันนะครับ หรือตาเซยายมี่นะครับ อ่าพ่อเรามีแนวทางตัวเลขของคุณป้าสถาพรนะครับ มาบอกให้ฟัง พ่อรบกวนถามนะพ่อซื้อหยังก่อน
ซื้อตายาครับ
อ๋อตาย่า
ครับ
อ่าป้าสถาพรนี่เรามาขอโชคอยู่ศาล ตาเซ ตาเซยายมี่หรือศาลตาจันนี่มาจากงวดแล้วพ่อ
ครับ โอ้มามันได้ได้ยี่สิบเก้างวดแล้วครับ
อ๋อผมบ่ฮู้ข่าวเลยเด้นี่
ครับยี่สิบเก้างวด
เข้ามาตลอดบ่พ่อ
ครับล่างบนบ้างสามตัวบ้าง
โอ
ครั้บ
บ่แม่นเลยครับท่านผู้ชมพ่อเราเป็นคนดูแลศาลแห่งนี้นะครับ เราจะฮู้เลยว่าเพิ่นให้เลขแบบใดเนาะ
ครับ ครับ ช่วงวันพระวัดพระหน่อยพระใหญ่มาตลอดแหละใหญ่นี่สปานี่
อ๋อ ป้าสถาพรนี่แม่นบ่เพิ่นจะมาทุกวันพระ
ครับ แปด ครับ มาทุกวันพระ
อ๋อ แล้วงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับพ่อ
ครับนี่อยู่นี่เลยครับนี่
เอ้าให้พ่อชี้ให้เบิ่งนะ
นี่ครับ
โอ
นี่ต้นเน้นเขาตัวนี้ครับนี่
้ อ๋ออันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาขอทางอีหยังครับ
เพราะนั่นก็จุดธูปเอาเหมือนกันแหละครับ
อ๋อจุดธูป
ครับ แต่ได้ตลอด
อ
คืรับ
ม นะครับ
ที่วันพระหลังได้ตัวนี้ มาเข้ากับตัวก่อน
อ๋อ
นี่
คุณป้าสถาพรนะครับเพิ่นมีเส้นมีโชคนะครับกับศาลเอ่อตาเซ่นะครับศาลตาจันยายมี่นะครับซึ่งเป็นเสากิโลจอมปลวกนี่ถ้าพ่อบ่บอกให้ฟังผมบ่ฮู้เด้
ครับ ครับ
เพิ่นให้มายี่สิบเก้างวดแล้ว
ครับหยิบกองงวดแล้วครับ
ป๊าดพ่อเอ้ยขอให้โชคดีเด้อมื้อนี้
ครับ
พ่อซื้อหยังก่อนให้ลืม
ซื้อตายาครับ
ตาย่าเนาะพ่อตาย่านะครับ
ครับ
เรา เราบอกว่าป้าสถาพรนี่มีโชคมาถึงยี่สิบเก้างวดแล้วครับเราเพิ่นมาขอเราเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษไว้จังซี่ล่ะ
ครับ
นะครับนะครับขอบคุณพ่อสถาพรหลายๆเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเลขคุณป้าสถาพรนะครับกับเสากิโลจอมปลวก นะครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคลาภอยู่ศาลตาจันนะครับหรือตาเซ ยายมีนะครับซึ่งเป็นเสากิโลเฮียนเสากิโลจอมปลวกในตำนานนะครับที่เคยโด่งดังมาก่อนนะครับช่วงปีสองปีนะครับท่านผู้ชมเนาะเมื่อนี้ก็ผมถือถือโอกาสนี้นะครับ มาขอโชคลาภท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมจำได้ว่าอ่า ผมเคยมาขออยู่ศาลตาเซ ยายมี่หรือตาจันเนี่ยครับครั้งสุดท้าย ผมเขย่าเซียมซี่เขานะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่ามันกระโดนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ มาขอกันไหมนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบไหว้แล้วก็เขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภกับศาลตาจันตาเซยายมีนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้มาเป็นกำลังใจให้กันละกะ มาขอโชคขอพรนะครับ กับ ศาลตาเซยายมีนะครับ หรือศาลตาจันเสากิโลจอมปลวกที่เคยโด่งดัง มาก่อนนะครับช่วง สองสาม ปีนะครับวันนี้ช่องอำพล Channel นะครับ ตั้งใจนะครับ มาขอโชคลาภท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับโดนโดนมาเทียนึงนะครับ เพื่อนอาจจะให้โชคก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนกราบไหว้กัน นะครับ แต่ว่าเสากิโลที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือเลขสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชม สองเจ็ด ลมก็แห้งหน่อยหนึงนะครับท่านผู้ชม อ๋อครับผม ติดแล้วครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมา ขอพรขอโชค กับศาลตาเซ่ ยายมี่นะครับ หรือศาลตาจันนะครับ กับเสากิโลจอมปลวกไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสาธุเด้อศาลตาจันตาเซยายมี มื้อนี้ช่องอำพล Channel รวมทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน ตั้งใจเดินทางมาขอโชคลาภ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล โดนๆมาหาตากะยาย อยากได้โชคจากตากะยายในงวดนี้หนึ่งมิถุนายนหกหกนี่ จังใดกะ มอบโชคให้ลูกให้หลานสร้างงวดนี้เพราะว่าลูกหลานและ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมคลิปนี้กำลังลำบากอยู่ ถ้าแม่นให้เข้าตรงๆเต็มๆบ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปหรือเซียมซี่ ลูกหลานสิกลับมาไหว้อีกรอบนึงแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นอยากมาไหว้ก็สิบอกเพิ่นอีกต่ออีกอีกต่อนึง จังใดก็อยากให้ตาเซ่ ยายมีหรือศาลตาจัน ได้เมตตาสงสารมอบโชคลาภให้ในครั้งนี้ด้วย สาธุ ครับท่านผู้ชมผมกะสิเสียงท้ายหยิบเลขธูปนะครับ เพื่อมาจุดขอโชคกับศาล ตาเซยายมีและศาลตาจันนะครับ นะครับ ได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ช่วงที่ล่อเลขธูปอยู่ผมก็สิเขย่าเซียมซี่นะครับขอโชคลาภกับศาลตาเซยายมี่หรือศาลตาจันนะครับผมจำได้นะครับท่านผู้ชมผมมาขอครั้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็โดนเราเป็นปีเป็นปีกว่าแหละครับเป็นปีสองปีนี่แหละผมเขย่าเซียมซี่เลขเข่านะครับเลขเข่าสองตัวท้ายนะครับผมเขย่าเซียมซี่อยู่อ่าแต่ก่อนนี่ศาลหรือจอมปลวกเสากิโลจอมปลวกเพิ่นจะตั้งอยู่ติดติดถนนนะครับหลังจากที่เพิ่นย้ายเข้ามาข้างในอีกหน้อยนึงครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เรื่องความปลอดภัยเนาะเพราะว่าติดถนนนะครับเพิ่นย้ายมาหม่องนี้ผมเพิ่งมาขอครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมาลุ้นกันกับเซียมซี่ครับครับท่านผู้ชมเซียมซี่ไม้แรกนะครับได้หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดครับนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สองกันไม้ที่สองครับท่านผู้ชมได้หมายเลขสองครับหมายเลขสองครับนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สามกันเซียมซีไม้ที่สามนะครับได้หมายเลขหนึ่งครับเจ็ดสองหนึ่งนะครับเจ็ดสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาขออยู่ศาลตาจันตาเซยายมี่นะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเจ็ดสองหนึ่งนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับนะครับท่านผู้ชมช่วงที่ล่อเลขถูกผมกับสิทายให้ท่านผู้ชมได้รับชมอ่าซึ่งอ่าทางผู้เพิ่นดูแลนะครับเพิ่นได้มาจัดศาลไว้ให้ผู้ที่เดินทางไปมานี่มากราบไหว้ว่าจะสวยงามขนาดใดนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับแล้วก็ค่อยมาเบิ่งเลขธูปครับท่านผู้ชมช่วงที่ล่อเลขธูปอยู่นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าศาลเพิ่นตั้งแบบใดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับหลังจากที่เพิ่นตั้งศาลใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเสากิโลนะครับท่านผู้ชม เสากิโลสีขอรภูมินะครับกับสุรินทร์นะครับ สิบหก กับห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม นะครับ ในส่วนเสากิโลที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชม นะครับ สองเจ็ดนะครับสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนทางนี้นะครับจะเป็น ศาลตาจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ๋อเพิ่นได้เอาเข่ากับแมงกินุ่นนะครับมา มาไหว้นะครับศาลตาจันนะครับ นะครับศาลตาจัน นะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านข้างเสากิโลนะครับจะเป็น หนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับ นะครับส่วนศาลที่สามนะครับท่านผู้ชม นะครับ จะเป็นตาเซยายมีนะครับท่านผู้ชม นะครับตรงนี้จะเป็นศาล ตาเซยายมีนะครับ นะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขธูปกันครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับกับศาล ตาจันตาเซยายมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปกับใหม่เป็นตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมได้ออกมาเป็นหมายเลขศูนย์นะครับ หมายเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองที่สามกันนะครับ เป็นการมาขอครั้งแรกนะครับในรอบปีสองปีนะครับผมก็จำบ่ได้เพราะว่าโดนแห้งนะครับท่านผู้ชม นะครับ จังไดมาครั้งนี้ก็อยากให้ศาลตาจัน ตาเซยายมีนะครับมอบโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชม คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้มาตรงๆนะครับถ้ามาตรงๆนี่สิกลับมากราบไหว้ศาลตาเซ ยายมีหรือศาลตาจันอย่างแน่นอนนะครับ นะครับส่วนจะนำอีหยังมาเซ่นไหว้มากราบไหว้ก็ ขอคิดก่อนนะครับแต่ว่าก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานที่แห่งนี้มอบโชคให้ก่อนนะครับในงวดนี้นะครับขอให้มาตรงๆเต็มๆนะครับ ตอนนี้ได้เป็นหมายเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปตัวที่สองก็เริ่มเห็นนะครับเห็นล่างๆออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ดีอยู่ครับท่านผู้ชมฝนก็ตกนะครับการถ่ายคลิปก็ สะดวก สบายน้อยนึงนะครับเพราะว่าแดดบ่ฮ้อนจัดนะครับ นะครับตัวที่สองนะครับเริ่มจะเด่นชัดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับตัวที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ คล้ายๆเลขห้านะครับหรือว่าจะเป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชม นะครับใหม่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เลขทูปใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับอีกจักหน่อยก็สิใหม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับศูนย์นี่ชัดเจนนะครับศูนย์ชัดเจน น่าจะเป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชมนะครับได้มาเป็นศูนย์กับห้า นะครับศูนย์กับห้าแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวใดนะครับ นะครับศูนย์ห้าชัดเจนนะครับ นะครับ ศูนย์ห้านะครับได้ออกมาสองตัวแล้วครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปตัวที่สามนะครับ เริ่มจะโผล่ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มจะโผล่หัวขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าตัวที่สามนะครับจะได้ ตัวใดนะครับเมื่อนี้เป็นการมาขอ สิว่าครั้งแรกก็ได้ครับเพราะว่าโดนเราบ่ได้มาขอเพิ่นนะครับกับศาลตาจันนะครับศาลตาเซยายมีนะครับเสากิโลจอมปลวกที่เคยโด่งดังในตำนานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ห้าชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้ก็ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับใกล้จะหมดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับอีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับอีกนิดเดียว นะครับอีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับน่าจะไม่หมดจดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ มาขอให้แล้วครับ กับเสากิโลจอมปลวกนะครับหรือ เสากิโลเฮียนนะครับที่เคยโด่งดังนะครับศาลตาเซ นะครับยายมี่หรือศาลตาจันนะครับในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเลขธูปที่จุดได้มื้อนี้คือศูนย์ห้าเก้านะครับ ศูนย์ห้าเก้า นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีนะครับศูนย์ห้าเก้าในงวดที่จะถึงนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับศาลตาเซยายมีนะครับหรือศาลตาจันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ ดีใจแล้วครับที่ได้มีโอกาสมาขอโชคลาภอยู่ศาลตาจันนะครับ หรือศาลตาเซยายมีนะครับซึ่งเป็นศาลจอมปลวกที่เคยโด่งดังมาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่างหน่อยเพิ่นก็เคยให้ถูกมาก่อนนะครับ ของหวยรัฐบาลนะครับตรงๆเต็มๆมาหลายงวดนะครับงวดนี้ก็หวังว่ามาขอโชคลาภนะครับ ศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพิ่นจะมอบโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลขธูปเซียมซี่นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆช่องนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมอัมพล Channel พี่มาวิน Channel นะครับป้าต่อยคนมีเส้นพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับและป้าทิพย์ Channel นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ